สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้ด้วยเรื่องภายในทีมลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับ เรื่องแรกนะครับก็อย่างที่ทุกท่านนั้นน่าจะทราบกันแล้วนะครับ ช่วงบ่ายของเมื่อวานสโมสรลิเวอร์พูลก็เปิดตัวชุดแข่งใหม่ของ Adidas ที่จะใช้ในซีซั่น 2025 ถึง 2026 อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยทุกชุดจริงๆนะครับ ซึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจของชุดแข่งใหม่ก็คือหมายเลขเสื้อของนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ สรุปแล้วผู้เล่นใหม่ทั้ง 7 รายที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ได้เลือกหมายเลขเสื้อของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันคอนเนอร์แบรดลีย์และเทนิโอนีก็ได้เปลี่ยนหมายเลขเสื้อของพวกเขาเช่นกัน ฟลอเรียนเวียตได้เลือกหมายเลข 7 ซึ่งว่างลงหลังจากหลุยส์ ดิอาซย้ายไปยังบาเยิร์นมิวนิกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา มิลอส เกอร์เคสรับเสื้อหมายเลข 6 ส่วนเจเรมี่ ฟริมปงเลือกใช้หมายเลข 30 ซึ่งเป็นหมายเลขเดียวกันกับที่เขาใส่ตอนอยู่กับเลเวอร์คูเซน อูโก เอกิติเก้จะสวมเสื้อหมายเลข 22 นะครับ โดยเดิมทีนักเตะลิเวอร์พูลที่เคยใส่เสื้อหมายเลข 22 ก็คือคาวิน แรมซี่ แบ็คขวาดาวรุ่งผู้โชคร้ายที่เจออาการบาดเจ็บมาเล่นงานเสมอ ทำให้สื่อคาดการณ์นะครับกันว่าแรมซี่ไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของชล็อตในซีซั่นใหม่นี้ ทำให้แรมซี่ต้องไปสวมหมายเลข 47 แทนนะครับ ในส่วนของผู้รักษาประตูนะครับ จอร์จี้ มามาดัชวิลี่ได้รับหมายเลข 25 เฟดดี้ วูดแมนรับหมายเลข 28 อามิน เป็กซี่ได้หมายเลข 41 ในขณะเดียวกันนะครับ คอนเนอร์ แบรดลีย์เปลี่ยนจากหมายเลข 84 มาเป็น 12 และเทนิโอนี่เปลี่ยนจากหมายเลข 98 มาเป็น 42 นะครับผม เรื่องต่อมานะครับ เจมส์ เพียร์สนักข่าวสายหงส์ tier หนึ่งจาก The Athletic ก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลประกาศแต่งตั้งไซมอน ไวท์อดีตโค้ชทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชทีมลิเวอร์พูลชุด U18 ปี หลังโค้ชวัย 40 ปีรายนี้ได้รับคำชื่นชมในเรื่องประสบการณ์ในงานพัฒนาผู้เล่นเยาวชนหลายระดับ รวมถึงฟุตบอลระดับทีมชุดใหญ่ ไว้เข้ามาแทนที่มาร์ค บิล วิลกินสันที่อำลาสโมสรไปเมื่อจบซีซั่นก่อน หลังวิลกินสันทำงานกับลิเวอร์พูลมาเป็นเวลานาน 10 ปี และย้ายไปรับตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทีมในลีกวัน ไว้นะครับจะทำงานร่วมกับร็อบเพจอดีตกุนซือทีมชาติเวลส์ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าโค้ชทีมลิเวอร์พูลชุด U21 ปี เมื่อเดือนมิถุนายน และมีแอนโทนีไลอันเป็นผู้ช่วยโค้ชชุด U18 ปีนะครับ ส่วนในเรื่องประวัติการทำงานของไว้นั้นนะครับ ไว้เคยเป็นนักเตะของแบล็กพูล แมคเกอร์ฟิลด์ทาวน์ ดันเฟิร์มลินแอตเลติก และบาโรมาก่อนนะครับ ก่อนที่อาการบาดเจ็บจะบีบบังคับให้เขายุติอาชีพนักฟุตบอล เขาเริ่มงานโค้ชกับแบนเบอร์บิชทีมระดับนอกลีก จากนั้นได้รับการแต่งตั้งจากฟิลวูดทาวน์ตอนสมัยอยู่ในลีกวันให้ทำหน้าที่หลายตำแหน่งนะครับ เช่นหัวหน้าโค้ชทีมชุด U18 ปี โค้ชทีมชุดใหญ่ และเคยเป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่ชั่วคราว หลังมีการปลดโจอี้บาร์ตันในเดือนมกราคมปี 2021 ต่อมาเดือนกรกฎาคม 2022 เขาก็ย้ายไปเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ของซอลฟอร์ดซิตี้และได้รับหน้าที่คุมทีมชั่วคราวอีกครั้งในเดือนกันยายนปี 2023 พอถึงเดือนกันยายน 2024 ไว้ก็ไปทำงานให้กับอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะหัวหน้าโค้ชทีมแมนยูชุด U14 ปี ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องภายในสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับผมประเด็นต่อมานะครับมาดูเรื่องชุดแข่งใหม่ของลิเวอร์พูลกันนะครับล่าสุดแอนดี้โจนักข่าวสายหงส์จาก The Athletic ก็ได้ออกมาเขียนบทความเล่าเบื้องหลังและเจาะลึกเรื่องชุดแข่งใหม่หลังลิเวอร์พูลเปิดตัวชุดแข่ง Adidas อย่างเป็นทางการนะครับโดยแอนดี้โจได้ออกมาเปิดเผยไว้ว่าสัญญาชุดแข่ง Adidas ที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรนั้นเป็นสัญญาระยะยาวนาน 10 ปี นี่เป็นครั้งที่ 3 ที่ Adidas เป็นผู้ผลิตชุดแข่งให้กับลิเวอร์พูลต่อจากช่วงปี 1985 ถึงปี 1996 และช่วงปี 2006 ถึงปี 2012 ซึ่งเดิมทีนะครับลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนมาใช้ชุดแข่งของ Adidas เร็วกว่านี้นะครับแต่ต้องเลื่อนออกไปเพราะสัญญา 5 ปีกับ Nike เริ่มช้ากว่ากำหนดเนื่องจากการระบาดของ CV19 ทำให้ต้องรอถึงวันที่ 1 สิงหาคมถึงเปิดตัวชุดแข่งใหม่ได้ ส่วนเรื่องรายได้นะครับที่ลิเวอร์พูลได้รับจากการเป็นพันธมิตรกับทาง Adidas ครั้งนี้นะครับคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลรับรายได้สูงกว่า 30 ล้านปอนด์ต่อปี พร้อมส่วนแบ่งรายได้จากการขายอีกด้วยนะครับโดยตอนที่ลิเวอร์พูลเป็นพันธมิตรกับทาง Nike ลิเวอร์พูลได้รับค่าตอบแทนคงที่ที่ 30 ล้านปอนด์ต่อปี พร้อมส่วนแบ่งรายได้ 20% จากยอดขายสุทธินะครับส่วนกำหนดการการใช้ชุดแข่งใหม่นั้นชุดใหม่นะครับจะถูกใช้งานครั้งแรกในเกมอุ่นเครื่องในวันจันทร์หน้าที่ลิเวอร์พูลลงแข่งกับทีมแอตเลติกบิลเบาจำนวน 2 นัดในช่วงเวลา 5 ทุ่มและช่วงเวลาตี 2นะครับส่วนชุดเยือนใหม่นั้นนะครับนักเตะลิเวอร์พูล จะใส่กันในเกม Community Shield ที่แข่งกับคริสตัลพาเลซที่สนามเวมบลีย์ช่วงวันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคมเวลา 3 ทุ่มนะครับผม ส่วนกระแสการตอบรับของแฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศในเรื่องชุดแข่งใหม่นั้นนะครับแอนดี้โจนรายงานว่ามีแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากเลยนะครับที่มาต่อคิวซื้อชุดแข่งใหม่ แม้ร้านจำหน่ายสินค้าของสโมสรข้างสนามแอนฟิลด์กำลังปรับปรุงอยู่ก็ตามนะครับ ส่วนบนโลกออนไลน์นะครับกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะรุ่นแขนยาวนะครับ ทั้งนี้นะครับชุดแข่งของ Adidas ได้สร้างความทรงจำที่ดีให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลไว้มากมายหลายเรื่องในยุคก่อนนะครับลิเวอร์พูลเคยคว้าดับเบิลแชมป์ได้ทั้งแชมป์ลีกและแชมป์ FA ครับในปี 1986 แชมป์ลีกปี 1988 และแชมป์ลีกปี 1990 นะครับเมื่อใส่ชุดแข่งของ Adidas นะครับส่วนดีไซน์ชุดเยือนใหม่นั้นนะครับถูกตั้งใจออกแบบให้เป็นแบบสไตล์วินเทจโทนครีมคล้ายเสื้อรีบอกชุดซีซั่น 1996 ถึง 1997 แม้จะมีบางคนแอบมองว่าคล้ายกับชุดเยือนแมนยูก็ตามนะครับส่วนตาริเวอร์เบิร์ดที่อยู่ภายใต้โล่สีแดงนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากโครงสร้างดั้งเดิมของอัฒจันทร์ฝั่งเมนสแตนของแอนฟิลด์เมื่อปี 1906 นะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากทางแอนดี้โจนนะครับที่ออกมาเขียนบทความเจาะลึกเบื้องหลังชุดแข่งใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับผมประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่เรื่องของไทเลอร์มอร์ตันกันนะครับ ล่าสุดเจมส์เพียร์สและแอนดี้โจนส์สองนักข่าวสายหงส์จาก The Athletic ก็ได้ออกมารายงานว่าไทเลอร์มอร์ตันกองกลางของลิเวอร์พูลใกล้จะบรรลุข้อตกลงย้ายไปเล่นให้กับทีมลียงแล้วนะครับด้วยค่าตัวรวม add-on ประมาณ 15 ล้านปอนด์หลังเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทีมลียงได้ติดต่อมายังลิเวอร์พูลเพื่อเจรจาดีลมอร์ตันขณะนี้มอร์ตันกำลังรอไฟเขียวจากลิเวอร์พูลนะครับเพื่อเดินทางไปฝรั่งเศสและเข้ารับการตรวจร่างกายอยู่นะครับโดยช่วงซีซั่นที่แล้วลิเวอร์พูลเคยปฏิเสธข้อเสนอจากเลเวอร์คูเซ่นที่แสดงความสนใจในตัวมอร์ตันและในซัมเมอร์นี้มอร์ตันก็ยังได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปเหมือนเช่นเคย ทั้งนี้นะครับมอร์ตันเติบโตจากระบบเยาวชนของลิเวอร์พูลและลงเล่นให้ทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ไปทั้งหมด 14 นัด โดยในซีซั่นที่แล้วเขาลงสนามในทุกรายการรวม 5 นัด แต่ไม่มีเกมพรีเมียร์ลีกเลยสักเกมนะครับ ด้านแอนดี้โจนนะครับก็ได้ออกมาวิเคราะห์สาเหตุที่ลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวมอร์ตันออกจากทีมไว้ว่าซัมเมอร์นี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับมอร์ตันในการย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอแล้ว หลังซัมเมอร์ที่แล้วมีหลายสโมสรให้ความสนใจ โดยเฉพาะเลเวอร์คูเซนที่ยื่นข้อเสนอแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด แต่ถูกลิเวอร์พูลปฏิเสธ เนื่องจากอาร์เนอร์ สล็อตต้องการเก็บไว้ใช้งานเพื่อเป็นขุมกำลังให้กับทีม อย่างไรก็ตามนะครับซีซั่นก่อนมอร์ตันต้องเผชิญกับความผิดหวัง เพราะนักเตะในตำแหน่งเดียวกันโชว์ฟอร์มได้ดี และไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บทำให้เขาได้ลงเล่นเพียง 5 นัดเท่านั้นนะครับ ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นนะครับมอร์ตันก็ยังคงมีความเป็นมืออาชีพสูง และแสดงทัศนคติยอดเยี่ยมในการฝึกซ้อม แต่มอร์ตันก็ได้ออกมายอมรับตั้งแต่ต้นปีไว้ว่าการไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง นั้นมีผลกระทบต่อความมั่นใจของเขาเป็นอย่างมาก มอร์ตันเป็นนักเตะที่มีเทคนิคดีมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลและอยู่ในวัยที่ควรได้รับโอกาสลงสนามสม่ำเสมอในระดับทีมชุดใหญ่ การปล่อยมอร์ตันออกจากทีมจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด นอกจากนั้นแล้วนะครับการปล่อยมอร์ตันยังสอดคล้องกับสถานการณ์การเงินของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ที่ลงทุนหนักในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ ดังนั้นนะครับการขายมอร์ตันแบบถาวรนะครับจะช่วยสโมสรคืนทุนบางส่วนได้บ้าง หากดีลนี้สำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของมอร์ตันประจำวันนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับผมก็มองว่ามอร์ตันนั้นดีไม่พอนะครับสำหรับการลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมลิเวอร์พูลจริงๆนะครับเพราะเซนส์การเล่นกับบอลของมอร์ตันสู้กองกลางลิเวอร์พูลคนอื่นๆไม่ได้เลยนะครับก็ขอให้มอร์ตันนั้นโชคดีนะครับผมประเด็นต่อมาต่อกันที่เรื่องของนูนเยสกันนะครับล่าสุดโรมาโน่ก็ได้ออกมารายงานว่าการเจรจาระหว่างทีมอัลฮิลาลสโมสรยักษ์ใหญ่จากซาอุดิอาระเบียกับทีมงานของดาร์วินนูนเยสยังคงเจรจากันต่อไปอยู่หลังลิเวอร์พูลยังคงต้องการขายนูนเยสออกจากทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะครับนูนเยสเป็นนักเตะที่อัลฮิลาลต้องการตัวมากที่สุดในเวลานี้ไปแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องนูนเยสประจำวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าพวกเรานะครับก็ใกล้ถึงเวลาบอกลานูนเยสกันแล้วนะครับแม้แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนนะครับจะอยากให้นูนเยสอยู่สู้ต่อที่ลิเวอร์พูลต่อไปอีกสัก1ซีซั่นนะครับแต่สถานการณ์ณตอนนี้โรมาโน่ก็ยืนยันคำเดิมนะครับแล้วว่าลิเวอร์พูลยังคงต้องการขายนูนเยสให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมและประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่เรื่องของอเล็กซานเดอร์อิซักกันนะครับก็อย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบกันแล้วนะครับล่าสุดนักข่าว tier หนึ่งต่างๆนะครับรวมถึงสื่อทั่วโลกนะครับก็ได้ออกมารายงานไปแล้วเรียบร้อยนะครับว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอซื้ออิซักอย่างเป็นทางการครั้งแรกไปแล้วนะครับแต่ถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธไปแล้วเรียบร้อยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวแต่ละแห่งนะครับก็ได้ออกมา รายงานข่าวเรื่องอิซัคกับลิเวอร์พูลในมุมที่น่าสนใจที่แตกต่างกันนะครับหลายเรื่องเลยนะครับ เริ่มกันที่ฟลอเรียนเพทเทนแบร์นะครับได้ออกมารายงานข่าวเรื่องอิซัคประจำวันนี้ไว้ว่าอเล็กซานเดอร์อิซัคได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนอีกครั้งแล้วว่าเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้น แม้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ติดต่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเขา แต่ดาวยิงทีมชาติสวีเดนได้ปฏิเสธในทันที พวกเขาต้องการย้ายไปแอนฟิลด์เท่านั้น ทีมงานของนักเตะนะครับยังคงมีความมั่นใจว่าข้อตกลงระหว่างลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ในตลาดซื้อขายรอบนี้ แม้ว่าข้อเสนอจำนวน 120 ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลจะถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธไปก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับ ทั้งนี้ข้อตกลงส่วนตัวระหว่างอิซัคกับลิเวอร์พูลในสัญญาจนถึงปี 2031 ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับด้านเดวิดออนสตีนนักข่าวตลาดนักเตะ tier หนึ่งนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าเป็นความจริงที่นิวคาสเซิลได้ปฏิเสธข้อเสนออย่างเป็นทางการมูลค่า 110 ล้านปอนด์จากลิเวอร์พูลที่ยื่นซื้ออเล็กซานเดอร์อิซัคไปแล้ว แม้อิซัคจะต้องการย้ายออกจากนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตาม โดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอแบบไม่เป็นทางการไปยังนิวคาสเซิลด้วยการแสดงความตั้งใจว่าจะปิดดีลอิซัคในกรอบตัวเลขประมาณ 120 ล้านปอนด์จนล่าสุดลิเวอร์พูลก็ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมูลค่า 110 ล้านปอนด์ไม่รวมโบนัส add-on เข้าไป แต่ก็ถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธอย่างรวดเร็วลิเวอร์พูลจึงตัดสินใจว่าจะไม่ยื่นข้อเสนอใหม่ครั้งที่ 2 เข้าไปอีก หลังจากถูกปฏิเสธทันทีในครั้งแรก แม้ลิเวอร์พูลจะยังคงสนใจซื้ออิซัคอยู่ก็ตาม ทางฝั่งนิวคาสเซิลเองตอนนี้ก็ยังคงพยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอิซัคโดยมีแผนใส่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่จะมีผลในซีซั่นหน้า และยังใช้รุ่นพี่ภายในทีมพยายามโน้มน้าวใจอิซัคให้อยู่ต่อกับนิวคาสเซิลต่อไปอีกด้วย แต่อิซัคก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าต้องการย้ายออกจากทีมอยู่ดี และได้แจ้งให้ทางนิวคาสเซิลได้รับทราบมาเป็นเวลานานแล้ว แม้สัญญาของอิซัคกับนิวคาสเซิลจะยังเหลืออีก 3 ปี แต่นิวคาสเซิลก็เริ่มมองหาตัวแทนของอิซัคเอาไว้แล้ว หากจำเป็นต้องขายอิซัคออกจากทีม แม้ท่าทีอย่างเป็นทางการของนิวคาสเซิลจะยังคงยืนกรานว่าไม่ขายอิซัคก็ตาม ด้านเครกโคฟนักข่าว tier หนึ่งสายทีมนิวคาสเซิลได้ออกมารายงานว่านิวคาสเซิลรู้สึกงงและไม่พอใจกับข้อเสนอแรกของลิเวอร์พูลที่ยื่นมาเพียง 110 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้ออิซัคทั้งที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยบอกเป็นนัยๆไว้ว่าจะยื่นข้อเสนอประมาณ 120 ล้านปอนด์พอถึงเวลาจริงลิเวอร์พูลกลับยื่นข้อเสนอน้อยกว่าที่เคยพูดไว้ถึง 10 ล้านปอนด์และเมื่อนิวคาสเซิลปฏิเสธก็กลับอ้างว่าจะไม่ยื่นข้อเสนอใหม่ครั้งที่ 2 อีกทั้งที่รู้ว่าโดนปฏิเสธแน่นิวคาสเซิลจึงมองว่าลิเวอร์พูลอาจไม่ได้จริงจังเท่าที่แสดงออกมาให้เห็น และอาจเพียงแค่ต้องการรักษาหน้าและเอาใจอิซัคกับทีมงานของอิซัคเท่านั้น ลิเวอร์พูลไม่กล้ายื่นข้อเสนอที่แท้จริงเข้ามา อิซัคตกเป็นเหยื่อกลยุทธ์ของลิเวอร์พูลและอิซัคได้รับคำแนะนำแบบผิดๆทั้งๆที่ลิเวอร์พูลจริงจังกับดีลเอกิติเก้มากกว่า และซื้อเอกิติเก้ไปร่วมทีมสำเร็จแล้วนิวคาสเซิลจะขายอิซัคเฉพาะในเงื่อนไขที่พวกเขาพอใจเท่านั้น ในราคาค่าตัวที่สูงมากกว่านี้ โดยทางนิวคาสเซิลได้ประเมินค่าตัวอิซัคไว้ที่ประมาณ 150 ล้านปอนด์แต่ต้องหาตัวแทนอิซัคให้ได้ก่อน หากนิวคาสเซิลยอมปล่อยอิซัคออกจากทีม นิวคาสเซิลมีแผนจะไปติดต่อซื้อโอลีวัตกินจากแอสตันวิลล่า ในขณะที่ตอนนี้นิวคาสเซิลก็กำลังพยายามซื้อโยอันวิซ่าของเบรนท์ฟอร์ดให้สำเร็จอยู่ แต่ตราบใดที่ลิเวอร์พูลยังไม่ยื่นข้อเสนอที่สูงมากกว่านี้เข้ามา อิซัคก็จะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้น และอิซัคต้องกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในสัปดาห์หน้า ด้านโรมาโน่นะครับได้ออกมารายงานข่าวเรื่องอิซัคไว้ว่าดีลอิซัคยังไม่จบลงง่ายๆแน่นอนนะครับแม้ว่านิวคาสเซิลจะปฏิเสธข้อเสนออย่างเป็นทางการลิเวอร์พูลไปแล้ว1ครั้งก็ตาม แต่ภายในสโมสรลิเวอร์พูลนะครับพวกเขารู้ดีว่านี่คือส่วนหนึ่งของเกม มันยังเป็นแค่ต้นเดือนสิงหาคมเท่านั้นยังมีเวลาเหลืออีกมากลิเวอร์พูลรู้อยู่แล้วนะครับว่านิวคาสเซิลจะยืนการกับจุดยืนของพวกเขาทางเดียวที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นได้ก็คือต้องให้นิวคาสเซิลหากองหน้าระดับท็อปเข้ามาแทนที่ให้ได้ก่อนนิวคาสเซิลถึงอาจจะมีการพูดคุยกันภายในถึงเรื่องการขายอิซัคอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ทางฝั่งอิซัคในตอนนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมอิซัคไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางนิวคาสเซิลแต่ต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้นนี่ก็เป็นข่าวเรื่องอิซัคประจำวันนี้นะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องอิซัคกับลิเวอร์พูลจะจบลงเช่นไรนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าลิเวอร์พูลนะครับจะยื่นข้อเสนอครั้งที่2ซื้ออิซัคแน่นอนนะครับแต่อาจเป็นช่วงท้ายตลาดหรือไม่ก็ช่วงที่นิวคาสเซิลได้กองหน้าคนใหม่มาร่วมทีมแน่นอนแล้ว 100% นะครับก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับที่แน่ๆตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลยังไม่ล้มแผนซื้ออิซัคนะครับแต่แค่พักการยื่นซื้อครั้งที่2ก่อนนะครับผมทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ